คาถาขุนแผน เมตตามหานิยม หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมศรีๆ หน้ากูคือใบบัว ตัวกูคือวงพระจันทร์ กูจะเสกแป้งน้ำมันทา ให้เจ้าแสนสิเนหา ให้พญาแสนรัก สวาหะมะอะอุ นะเมตตา โมถามหา พุทรักข้า ทาอ่อนใจ ยะเอ็นดู จิตตังวา บุปพังวา คันธังวา ราชกุมารีวา ราชกุมาโรวา อิตถีวา ปุริโสวา พานิชโชวา พานิชชาวา ปริเทวันติ มุทุจิตตังทิสวา มุขขังจิตตัง ปิยังมะมะ ยังยัง อินทสิเนหา พรหมสิเนหา อิศวรสิเนหา นารายสิเนหา สวาหะ ประสิทธิ์ ประสิทธิ์จัง มิตตจิตตะ มิตตจิตตัง ผูกจิตผูกจัง โอมละรวย มหาละรวย สัพพะละรวย สวาหะ อุเมตตา จะมหาราชา สัพพะสิเนหา จะบูชิตา สัพพะสุขขัง จะมหาลาภัง ราชาโคทัง วินาศสันติ สาวสาวแซ่แซ่ ม่ายม่ายแม่แม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้หญิงผู้ชาย ทั้งหลายทั้งปวง เอหิมะนาปัง จิตตังปิยังมะมะ อิทิปรามิตาติงสา อิติสัพพัญญูมาคตา โอมราศีกูเอ๋ย จงมาเป็นอาสน์ สีนาวาสมาเป็นเกียรติ สีชายมาเป็นช่วง หญิงชายทั้งปวง รักกูมิรู้วาย ด้วยสีกูงามคือฟ้า หน้ากูงามคือพระพรหม ฟ้าเห็นฟ้าชม พรหมเห็นพรหมรัก หญิงเห็นหญิงรัก ชายเห็นชายทักกูอยู่ทุกเมื่อ ไม่เบื่อแม้สักวัน โอมหญิงชายทั้งหลายเอ๋ย มารักกูสวาหะ โอมสิทธิดำเนินสี สีกูงามคือฟ้า หน้ากูงามคือพระแมน แขนกูงามคือพระศรีฉัตรทัน ฟันกูงามคือพระนารายณ์ กายกูคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูคือพระจันทร์ สาวใช้ในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิบ่มิได้ กูจะรำลึกถึงต้นไม้ ไม้ก็มาอ่อนอยู่งวยงง กูจะรำลึกถึงพญาหงส์ หงส์ก็มาทิ้งถ้ำทอง กูจะรำลึกถึงปลาในหนอง ก็มาลืมพระคงคา กูจะรำลึกถึงอัครมหาเสนา ก็มาลืมซึ่งแท่นที่นอน กูจะรำลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็มาพัดแม่ระเหระหวนขวนขวาย กูจะรำลึกถึงช้างพลายในป่าต้น ก็มาลืมไพร กูจะรำลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูจะรำลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูจะรำลึกถึงเจ้าไทยท่านก็มาปราณี กูจะรำลึกถึงเจ้าชีก็มาลืมสวดมนต์ กูจะรำลึกถึงฝูงคน ฝูงคนทั้งหลายก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทุกชั้นฟ้าและแผ่นดิน กูจะรำลึกถึงพระอินทร์ท่านก็มาปารมนัก รักกูทุกชั้นฟ้า ฝูงคนทั้งหลายเห็นหน้ากูก็มาร้องไห้อยู่ง่ายๆ โอมรำจิตรำจวนเหวยรำจักรำรักรำชมรำบุญสวาโหม อิสวาสุปิโยปิยา จิตตาปิยา มะมะเอหิ ตุริตะติระตา